ไหนเบิ่งแดดดิ
โอ้โห แจ่ม
เออ
คักหลายเอ็นมา
โอ้ยสุดใจเจ้ายี่ดอก
มันมา
สุดยอด เออ งามงามงาม ออกเขียวอ่อนๆ เออ ออกแดดคักเลย โอ้โห เลิศมาก
เลิศแต่สีเอ็นมา เลิศแต่สีเอ็นมา
ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งอยู่กระจกอยู่แดดก็ได้
เนาะ
เด็กก็ซองเบิ่งอยู่ในกระจกเด้
อืม
คักบ่ ออกทองๆเหลืองๆเขียวๆ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ